หลายคนถามว่าอาจารย์ไปทำที่ภูเก็ตเนี่ย พิธีฝังถอนของกับฝังของคืออะไรนะคะ เพราะหลายๆคนไลน์ส่วนตัวเข้ามานะคะ จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการฝังของเนี่ย เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่ง อ่ะ จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าการฝังของเนี่ยถามว่าเป็นพื้นที่ใหม่อย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ทำไมเราจะต้องถอนใช้คำต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะ เพราะหลายคนล่อจะฝังอย่างเดียวเลยนะคะ การถอนของเนี่ยคือถ้าคุณอยู่บ้านนั้นแล้วติดติดขัดขัด อยู่แล้วเจริญไม่จริง อยู่แล้วรู้สึกว่ามันดีๆแบบเป็นพารากราฟ คือขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะคะ หรืออ่ามีงานเข้ามาเยอะแต่เก็บเงินยังไม่อยู่นะคะ มีปัญหาตลอดที่คุณอยู่ อันนี้คือกรณีบ้านอย่างแรกคือบ้านที่อยู่แล้ว กับอีกกรณีที่สองคือบ้านหลังนั้นน่ะคือคุณไม่ได้อยู่คุณซื้อต่อเขามาแล้วคุณบิวใหม่ นะคะ บิวบ้านใหม่ไปซื้อต่อเขามา ฉันยังไม่ได้อยู่ฉันปรับปรุงบ้านนะคะ กรณีที่สามนะคะเอ่อคือกำลังจะปลูกบ้าน เราต้องพูดแบบนี้ก่อนนะคะทำไมถึงต้องมีพิธีถอนของแบบโบราณ เพราะการถอนของคือถ้าคุณมีที่ดินอยู่แล้ว แล้วคุณจะปลูกบ้านใหม่ สิ่งที่คุณไม่รู้คือดินที่เอามาถม นะคะ เป็นดินอะไร ดินมาจากที่ไหน มีการสาปแช่งเอาไว้หรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า หรือเป็นดินป่าช้าเก่าหรืออะไร คือเราไม่รู้นะคะ การอยู่บ้านนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่บ้านหลังนั้นอยู่ แล้วคุณเจ็บป่วยตลอด มีปัญหาตลอด มีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามานะคะ ตลอดที่คุณอยู่นะคะ เขาเรียกว่าบางทีนะคะ สิ่งที่เราเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ อาจจะเราอาจจะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ถึงนะคะ อาจจะทำให้เอ่อเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามารบกวนในบ้าน หรือบ้านคุณอาจจะโดนเป็นทางผีผ่านโดยอัตโนมัติ เช่น บ้านตรงข้ามแม่งเสือกปลูกต้นกล้วยอย่างเงี้ย แล้วบ้านเราแม่งแบบดันอยู่ เขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านเรามันดันอยู่ทิศเฉียงอย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าทางผีผ่านนะคะ อ่า หรือในกรณีที่บ้านเราเหนือใต้แต่นัดประตูหน้าต่างแม่งดันเสือกตรงกันในทางทิศเฉียงพอดีอย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าประตูผีนะคะ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันเลยทำให้ถ้าสมมุติว่าในตำแหน่งทิศเฉียงของห้องนอนเกิดเป็นประตูหน้าต่างตรงกันเหลื่อมกันพอดีในองศาแบบเอียงๆอย่างนี้ เอียงๆอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้นะคะ คุณอาจจะผ่าตัดเจ็บป่วยนะคะ มีแต่เรื่องเสียแต่เงินอย่างนี้นะคะ หรือในกรณีที่อยู่แล้วทะเลาะกัน มีปัญหากัน มีแต่คนอื่นนำเรื่องเข้ามาหานะคะ แปลว่าบ้านเรามีความเป็นอัปมงคลค่อนข้างเยอะนะคะ ในกรณีที่สามที่พูดไปคืออะไร คือกรณีที่เป็นบ้านร้างนะคะ แล้วคุณไปซื้อต่อ หรือเป็นบ้านที่คุณไปซื้อจาก เอ่อ อะไรนะ ที่เขายึดทรัพย์อะ เออ เออ อ่า อะไรวะ <laughs> ที่เขายึดทรัพย์อะ เออ นะ เออ สมมติว่าคุณไปซื้อต่อมานะคะ พอคุณไปซื้อต่อมาปุ๊บ ใช่ไหม เขาอยู่แล้วเขาจนนะคะ แล้วเรามาซื้อต่อ แล้วเราจะเข้ามาอยู่ เพราะเราต้องการซื้อบ้านที่ถูกและประหยัดงบ อ่า แล้วคุณกลับมาบิ้วใหม่นะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันต้องทำการถอนของ ถอนของคือถอนสิ่งอัปมงคล ถอนสิ่งที่ไม่ดี ถอน อ่า ผีบ้านผีเรือน ถอนทุกอย่างออกนะคะ นั่นคือการถอนของนะคะ อ่า แล้ว ถอนของเสร็จทำยังไง ถอนของเสร็จก็คือเขาเรียกว่าเสริม ทรัพย์ให้กับบ้าน มันมี อ่า ของเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้นะคะก็คือใส่ของลงไปในดินนะคะ บ้านไหนที่เป็นปูน เทปูนแม่งหน้ายันหลังอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นทาวน์เฮาส์ ไม่ต้องเชิญอีฟนะจ๊ะ อีฟไปทำให้ไม่ได้ เพราะของต้องฝังลงไปในดินเท่านั้นนะคะ ดังนั้นคุณต้องมีพื้นที่ดิน แล้วไอ้ประเภทที่บอกว่ามีกระถางได้ไหม กระถางใส่ดินแล้วฝังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> พื้นที่มันต้องมีพื้นที่นิดหนึ่งนะคะ ดังนั้นการฝังของลงไปมันก็จะมีการบอกว่าสิ่งที่เราฝังลงไปคืออะไร เราต้องการเรื่องอะไรนะคะ จะทำให้ที่นั้นนะคะ มีแต่ความเจริญเข้ามาหาอย่างตัวคุณนะคะ